อ่าเดี๋ยวครูป๊อกนะครับจะให้น้องอ้อมเลี้ยวซ้ายออกจากหน้าที่จอดรถตรงนี้นะเท้าขวาเหยียบเบรกแล้วนะตอนนี้เป็นเกียร์ N อยู่นะเปลี่ยนจากเกียร์ N เป็นเกียร์ D ครับ ปึ๊บโอเคอ่าแล้วก็เท้าขวาปล่อยจากแป้นเบรกอย่างเดียวแต่เท้าขวายังคงวางไว้ที่เบรกนะปล่อยจากเบรกให้รถไปโอเคตอนนี้หมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายหน่อยนึง ดีครับอ่าหมุนซ้ายนิดนึงหมุนซ้ายนิดไม่งั้นไม่ไม่พ้นตรงประตูด้านขวา โอเคพอรถตรงแล้วคืนพวงมาลัยกลับดีครับ อ่าหมุนพวงมาลัยไปทางขวานิดนึงเพื่อตั้งรถนะครับให้ตรงๆนิดนึงถ้าตั้งรถ เอียงๆนะครับเราอาจจะไม่พ้นเสาตัวนี้นะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยครับน้องออมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายโอเคเหยียบเบรกก่อนนะช้าๆหยุดก่อน ขยับไปทีละนิดทีนี้อ่าหยุดก่อนหยุดก่อนทีนี้ระวังคนบังอยู่ระวังแป๊บหนึ่ง อ่าทีละนิดอีกนิดนึงโอเคได้ละหมุนซ้ายสุดเลยหมุนซ้ายสุดครับเท้าอยู่ที่เบรกนะเท้าอยู่ที่เบรกอ่าปล่อยเบรกให้รถไหลอย่างเดียว ให้หน้ารถเกือบๆตรงอ่ะขึ้นครับดีโอเคครับปลอดภัยแล้วกดแค่นี้นิดนึง มีลูกระนาดก็เท้าขวายกจากคันเร่งแล้วมากดเบรกนิดนึงพอล้อหลังลงจากลูกระนาดน้องอ้อมกดคันเร่งได้เลยครับ มือครูอยากให้ลงมาตำแหน่งเก้ากับสามนั่นแหละครับอย่างนี้ดีเลยนะครับเมื่อกี้มือขึ้นไปตำแหน่งสิบกับสองถามว่าได้ไหมได้นะแต่จาก control พวงมาลัยยากนิดนึงเพราะตรงระหว่างเก้ากับสามนี่คือจุดกึ่งกลางพวงมาลัยนะครับเราจะควบคุมรถได้ง่ายขึ้นถ้าเราจับตรงจุด ตำแหน่งนี้นะระวังคนเดินด้วยนะครับมีเด็กด้วยนะขยับออกมาทางขวานิดนึงก่อนจะออกขวามองขวานิดนึงดีครับโอเค ถึงอะไรกลับมา อ่ามาเนี่ยมอไซค์แซงขวาแล้วเมื่อกี้ถ้าเราจะขยับออกขวาต้องมองขวาเพราะใน ตรงนั้นตอนนั้นนะครับรถมอเตอร์ไซค์อาจจะแซงขวาเราอยู่นะโอเคตอนนี้เติมคันเร่งได้นะครับ รอมอเตอร์ไซค์ที่จอดด้านซ้ายด้วยขยับรถออกทางขวานิดนึงดีครับดึงซ้ายกลับ โอเค ข้างหน้าก็จะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วเดี๋ยวเราจะขับออกจากซอยจรัญสนิทวงศ์สามนะครับเลี้ยวซ้ายไปนะตอนนี้กดเบรกนิดนึงครับลองมอเตอร์ไซค์ที่จอดด้านซ้ายดู เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น เราแท็กซี่นะเราแท็กซี่นี่เขาล้ำมาหาเรานิดนึงนะโอเคขยับออกขวานิดนึงอ่าโอเคขึ้นดึงกลับมาทางซ้าย แล้วก็กดเบรกครับมองขวา อ่าค่อยๆหมุนอ่าหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายอีก โอเคดูรถด้วยดูรถด้วยอ่ารถถ้าเขาวิ่งอยู่อยู่ก่อนถ้ารถเขาวิ่งอยู่ในเลนซ้ายของเราเนี่ยต้องระวังนะ เพราะเวลาเราเลี้ยวซ้ายออกไปต้องอยู่เลนซ้ายระวังรถคันสีดำด้วยนะ หลังคันสีดำเราปล่อยเบรกนิดนึงก่อนโอเคระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยเอามอเตอร์ไซค์เลี้ยวใช่ไหมระวังรถคันนี้ฟอร์จูเนอร์นี่ อ่าหลังรถคันฮอนด้าปล่อยรถไหลอ่าลงมอเตอร์ไซค์อยู่บกรให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ตรงนี้ต้องหารถคันสีบอลจะเลี้ยวเข้าลงมอเตอร์ไซค์โอเคปล่อยเบรกแล้วหมุนซ้ายเลยดีครับมองมองซ้ายนะไม่มีมอเตอร์ไซค์สวนมานะ เลี้ยวไปต้องอยู่เลนซ้ายนะ โอเคขึ้นกลับครับน้องอ้อมคือเลยดีครับอ่าพอรถอยู่ในเลนรถตรงปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้เลยดีมากโอเคกดคันเร่งได้เลยครับ น้องอ้อมอยู่ซ้ายไปก่อนนะ เราขับช้าเราก็อยู่ซ้ายก่อนนะครับใครที่เขาเร็วกว่าเราเขาก็จะไปเลนกลางหรือเลนขวานะ แต่ถ้าขับอยู่เลนซ้ายต้องระวัง ระวังหลายหนึ่งรถจอดข้างทางใช่ไหม สองรถเข้าออกซอยนะครับสามรถ มอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่รถประจำทางรถเมล์อะไรแบบนี้เนาะต้องระวังด้วย แต่ถ้าเราไม่ได้ขับช้ามากนะครับระวังรถเข็นนี่อย่าเบรกอย่าเบรกให้รถไอติมให้รถติมเข้าขอทางให้มาเขาเขาโบกมือขอแล้วเปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ อ่าขณะก็รู้นะว่าเราจะจอดให้คนข้ามถนนโอเคไปเลยครับ อ่าตอนนี้มีกรวยนะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ อ่ามองกระจกขวา ทันรถตู้ไหมทันนะโอเคออกเลยครับออกไปเลยแล้วก็อยู่เลนกลางไว้ครับน้องอ้อมดีครับโอเคอยู่เลนกลางไปเลยนะ นะครับถ้าเราไม่ช้ามากนะครับเราอยู่เลนกลางดีกว่าเนาะแต่ถ้าอยู่เลนซ้ายต้องระวังมากๆเลย ระวังรถที่จะยูเทิร์นข้างหน้าโดยมอเตอร์ไซค์นะ โอเคเขาไม่มานะอ๋อไม่มาไปเลยครับข้างหน้าเป็นไฟเขียวอยู่นะครับ โอเค ก็ ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้า สถานีจรัญสิบสามนะครับ มีรถจอดทางด้านซ้ายอยู่นะ อ่ารถตู้กำลังขับขยับออกมาแล้วแป๊บนึงเขาออกมาหาเลนเราไม่ดูด้วยเผื่อเขาออกมาหาเลนเรา ออกไหมออกไหมอ่าดูเขาด้วยนะเผื่อเขาออกมานะ อ่า โอเคไปต่อได้เลย